ดูท่ากินนม ท่ากินนมของนาง โอ้ยเนาะ จากที่เก็บมาจากป่านะนี่นะ อุตส่าห์ไปเก็บมาจากป่า ดู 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 มามีแม่นม มามีแม่นม แล้วก็ดูท่ากินเขา ท่ากินเขา โอ้ย โอ้ย โคตรเลย โคตรโคตรเลย ท่ากิน ท่ากินน้องหนู ท่ากินน้องหนู เฮ้ย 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 อร่อยเลย นมแม่ใหญ่ ฮะ นมแม่ใหญ่ เฮ้ย โอ้ย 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 เฮ้ เฮ้ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้ กิน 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 กินแล้วกิน เอ้ย เออ ดู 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 เฮ้ย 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 นมแม่นมน่ะ แม่นมน่ะ แม่นมนมเยอะ แม่นมนมเยอะนะ แม่นมนมเยอะ กินอร่อยเลย ไหนดูดิ ไหนดูดิ โอ้ย โอ้ย แกล้ง แกล้ง โอ้ย โอ้ย แกล้ง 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 เฮ้ย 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 กินตั้งนานแล้วเนี่ย ไหน ไหนดู ไหน ไหนดู โอ้ย หนูกินตั้งนานแล้วอะ กินตั้งนานแล้ว หนูกิน โอ้ย ดูจมูก ดูจมูก ไป ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย เดี๋ยวอาบน้ำเลยเนี่ย ฮะ อ่ะ อ่ะ กิน กิน นมแม่ใหญ่อร่อย แม่นม แม่นมให้นมหนูเนาะ แม่นมให้นมหนูเนี่ย เอ้ย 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 อร่อยใหญ่เลย ดีกว่าอยู่ในป่าเยอะใช่ไหม ดีกว่าอยู่ในป่าเยอะเลย อร่อย อร่อย อร่อยใหญ่เลย เฮ้ย ไม่ลืมหูลืมตาเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ลืมหูลืมตาเลย อุ้ย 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 หิว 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 กินนานแล้วเนี่ย กินตั้งนานแล้วเนี่ย ฮะ เฮ้ย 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 ไม่รู้จักอิ่มแล้ว ไม่รู้จักอิ่มเลย ฮะ